นานๆทีได้สตาร์ทจริงครับ ก็
A few moments later.
เอาละวันนี้จะมาเปลี่ยนท่อรถนะครับผม ก็อันนี้ท่อเดิมของมันนะครับ แล้วก็นี่คือท่อ
ทนหน่อยนะ ไป เป็นไรล่ะฮะ
แต่งครับ เอาแค่คอมาให้ดูนี่ นะครับได้คอท่อมาแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอาคอท่อนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาคอท่อนี้ นี่ทุกคน นี่ เดี๋ยวผมเอาใส่ R15 นะครับ จะมีท่อเดิมอยู่นะครับ สนิมเริ่มกินแล้วนะครับนี่ครับดูทุกคนดู นี่สนิมกินนะครับผมจะทำเดี๋ยวผมจะถอดเปลี่ยนกันนะครับอันนี้ถ้าท่อเดิมทรงเดิมย้ายด่วน
Getting lost in memories, the surface deep. Want it all.
ครับอันนี้เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนใส่ท่ออาคา4นะครับ ก็ รถแบบนี้ นี่ครับหน้าปัดเรือนไม้เป็นแบบนี้ ครับเดี๋ยวสตาร์ทเสียงให้ฟัง แท้จริงครับ แหม่นานๆทีได้สตาร์ทจริงครับ ก็ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยว